วันนี้นะลูกเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งก่อนที่เราจะปกครองในระบอบประชาธิปไตย เรามีการปกครองที่เรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งระบอบเนี้ยจะเป็นการปกครองที่กษัตริย์เนี่ยมีอำนาจมีสิทธิ์ในการบริหารประเทศ หลังจากที่เราใช้ระบอบการปกครองนี้มานะลูกเราก็มาเปลี่ยนการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ในสมัยของรัชกาลที่ 7 นะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ ก็มาเปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเปลี่ยนเป็นอะไร มาเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเกิดจากการที่มีการทำรัฐประหารโดยคณะราษฎรนะคะ ก็คือคณะราษฎรเนี่ยก็คือการรวมตัวกันนะ ก็จะมีคณะนายทหารแล้วก็มีพลเรือนด้วย แล้วก็แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยขึ้นมา ท่านมีชื่อว่าพระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยเราเนาะ เสร็จแล้วการปกครองเมื่อเปลี่ยนมาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ก็จะปกครองโดยประชาชน ประชาชนเนี่ยจะมีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยจะเลือกผู้แทนเข้าไปเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกที่เราปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่กษัตริย์มีอำนาจในการบริหารนะคะประเทศ ตอนนี้ก็มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแทนประชาชนมีสิทธิ์นะคะ เลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศทีนี้ เราเนี่ยก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยที่มีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุขก็ตั้งแต่ที่เราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะทีนี้การปกครองแบบนี้เนี่ยเป็นการปกครองที่ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนนะคะ ฟังเสียงข้างมากแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีส่วนเข้าไปในการบริหารประเทศ ฟังเสียงฟังความต้องการตอบสนองปัญหาความต้องการต่างๆของประชาชนเพื่อที่จะได้ก้าวทันโลกมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูว่า
คุณแหม่มคะเปิดหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
เปิดหนังสือหน้าที่102ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ย มีการให้ความสำคัญนะหรือว่ามีหลักการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูเลยนะลูกนะ นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเค วันนี้นะการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นชั่วโมงนะคะมาดูเกิดมาหนึ่งคำ คำแรกก็คือระบอบประชาธิปไตยอันนี้เนาะอันนี้ที่เมาส์คุณครูชี้อยู่นะเป็นเรื่องที่เราอธิบายไปตอนต้นชั่วโมงก็คือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็เป็นการปกครองที่ยอมรับฟังเสียงข้างมากของประชาชนนะคะอ้าวคำที่สองเกิดขึ้นแล้วลูกคำตรงนี้ที่คุณครูเอาเมาส์วงไว้อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยคืออะไรล่ะทีนี้คำนี้ที่เราจะต้องรู้นะคะอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเลยนะคะเป็นอำนาจของใครลูก เป็นอำนาจของคนหนึ่งคนใดไหมเป็นอำนาจของทหารเป็นอำนาจของตำรวจเป็นอำนาจของคุณครูหรือว่าเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์คนใดคนหนึ่งไหม
ไม่ใช่
ไม่นะ
ไม่แต่อำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นอำนาจของประชาชนชาวไทยทุกๆคน นะคะโดยพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ทรงเป็นประมุขแล้วก็ใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีแล้วก็ศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญอ่ะเกิดคำที่3ขึ้นมาอีกแล้วแล้วรัฐธรรมนูญคืออะไรล่ะ
ไม่รู้
ตอนนี้ได้คำที่1แล้วนะระบอบประชาธิปไตยก็คือระบอบการปกครองเนาะที่ฟังความคิดเห็นของเสียงข้างมากและคำที่2ก็คืออำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศแต่ว่าเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจเนี่ยต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญก็เลยเกิดคำที่3ขึ้นมาอ้าวแล้วคำที่3รัฐธรรมนูญหมายถึงอะไร รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นกฎหมายแม่บทนะคะของกฎหมายทั้งปวงเลยกฎหมายอะไรหรือว่าข้อบังคับอะไรเนี่ยจะมาขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายที่สูงที่สุดแล้ว ย้ำทบทวนความรู้อีกทีนึงกฎหมายสูงสุดของประเทศคือ จุดจุดจุดคืออะไรลูกกฎหมายสูงสุดของประเทศ คือ
เทพเทพอะไรนะไม่รู้
กฎหมายสูงสุดของประเทศคือ
เฮ้ย รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมน
รัฐธรรมู
ญส่วนอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศคืออำนาจ
อำนาจอำนาจ
อำนาจ
อธิปไตย
อธิปไตยถูกต้องแล้วอำนาจนี้เป็นของใครลูก
อำนาจ
ของ
ของใคร
ประชาชนนะ
ของประชาชนนะคะเป็นของปวงชนชาวไทยนะเก่งมากได้และได้และต่อไปเรามาดูว่าแล้วเขาใช้อำนาจอธิปไตยยังไงล่ะลูกในประเทศไทยอำนาจอธิปไตยเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะมาดูลักษณะที่1นะคะเราจะเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัติอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยจะใช้ผ่านทางรัฐสภาเคยได้ยินสสสวไหมลูก เคยได้ยินคำนี้ไหมสสสวสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภานะคะเขาจะอยู่ใน
ไม่ครับ
มีอำนาจในการออกกฎหมายออกกฎเกณฑ์ต่างๆในการปฏิบัติของประชาชนคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแล้วก็รักษาประโยชน์ให้กับประชาชนนะก็จะ เกี่ยวกับรัฐสภาก็คือสสและสวนะ ต่อมาลักษณะที่2เราเรียกว่าคณะรัฐมนตรีหรือว่าอำนาจบริหารคณะรัฐมนตรีจะมีหน้าที่ทำอะไรล่ะลูก บริหารชื่อก็บอกแล้วเขาก็จะมีหน้าที่ในการบริหารดำเนินการดูแลพัฒนาประเทศรักษาความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงนะคะอันนี้คืออำนาจที่2อำนาจบริหารต่อมาอำนาจที่3เราเรียกว่าอำนาจตุลาการนะผู้ที่จะใช้อำนาจนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าศาล นะคะศาลทำหน้าที่อะไรลูกศาลก็จะทำหน้าที่พิพากษาตัดสินกฎหมายให้เป็นไปตามบทกฎหมายนะเป็นไปตามความยุติธรรม ทบทวนบทเรียนอำนาจอธิปไตยมีกี่ลักษณะลูก กี่ลักษณะ นี่เลยบนหน้าจอเลย3มีอำนาจอะไรบ้าง
สาม สาม
1อำนาจนิติบัญญัติ
อำนาจนิติบัญญัติ
นิติบัญญัติทำหน้าที่อะไรลูกออกกฎหมาย ส่วนอำนาจบริหารทำหน้าที่อะไรชื่อบอกแล้วก็บริหารประเทศ อำนาจตุลาการทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ตัดสินพิพากษาคดีความต่างๆให้ยุติธรรมนะคะอันนี้คืออำนาจอธิปไตยมีกี่ลักษณะนะ
ตัดสินพิพากษา มีสามลักษณะ
ถูกต้องโอเค ได้แล้วต่อมาแล้วระบอบประชาธิปไตยสำคัญยังไงล่ะลูก สำคัญไหมระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนี้สำคัญไหม คิดว่าสำคัญไหมลูก
สำคัญ
สำคัญเพราะว่าระบอบการปกครองเนี่ยเป็นระบอบที่ฟังความคิดเห็นของประชาชนเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนนะอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดก็เป็นอำนาจของใคร ก็เป็นอำนาจของประชาชน นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสำคัญ นะแล้วก็ใช้หลักในการปกครอง มีอยู่ทั้งหมด7ข้อมาดูอันที่1หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะเรามีสิทธิ์ในการเลือกผู้แทนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแทนเราหลักอำนาจอธิปไตยเพราะฉะนั้นเราจึงมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศด้วย ต่อมาหลักความเสมอภาคเสมอภาคคืออะไรลูก เราทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันไหม
เหมือน
เท่าเทียมกันไหม
เท่าเทียม
คนจนคนรวยคนเรียนจบด็อกเตอร์คนเรียนจบป.6 คนเรียนจบป.4 คนมีเงินมากเงินน้อยเป็นคนเท่ากันไหมลูก
เท่า
ไม่
เท่ากันเพราะฉะนั้น
เท่า
เราไม่ควรที่จะเลือกปฏิบัตินะคะเพียงเพราะว่าเขา รวยกว่าเราเขาจนกว่าเราเขาคนละศาสนากับเราเขา มีเศรษฐกิจมีการเงินที่มากกว่าเราหรือน้อยกว่าเราทุกคนมีความเป็นมนุษย์มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะเป็นหลักที่เราควรจะยึดถือไว้นะว่าเราไม่ควรที่จะเลือกปฏิบัติกับใครเลยนะคะเสมอภาคตามหลักประชาธิปไตยเสมอภาคอะไรบ้างล่ะลูกหนึ่งเสมอภาคทางกฎหมายกฎหมายเนี่ยจะต้องบังคับใช้ทุกคนยกเว้นได้ไหมคนนี้รวยไม่จับได้ไหม ทำผิดก็ไม่จับหรอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องบังคับใช้ต้องเสมอภาคกับทุกคนเลยนะคะเท่าเทียมกันคุณทำผิดไม่ว่าคุณจะอยู่
ไม่
ในรูปแบบไหนคุณก็ต้องถูกลงโทษตามบทกฎหมายเช่นกันนะอันนี้คือเสมอภาคในเรื่องของกฎหมายเสมอภาคทางการเมืองล่ะเสมอภาคยังไงเสมอภาคทางการเมืองก็คือเวลาที่เราไปเลือกตัวแทนเดี๋ยวถ้านักเรียนอายุครบ18ปีบริบูรณ์เนาะหนูก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งพอเราไปเลือกตั้งเนี่ย1คน มีสิทธิ์กี่เสียงลูก1คนเนี่ยมีกี่เสียง
เยอะครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งคนก็มีสิทธิ์ได้1เสียงเลือกได้แค่1เสียงเท่านั้นเท่ากัน นะไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนเวลาคุณเข้าไปเลือกผู้แทนเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์แค่1เสียงเท่ากันนะเหมือนกันเลย ต่อไปความเสมอภาคอีกอย่างหนึ่งก็คือความเสมอภาคด้านโอกาสทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการบริการจากรัฐเนี่ยเท่ากันนะคะอันนี้คือหลักของความเสมอภาค ส่วนหลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่อันนี้คืออะไรอันนี้คือหลักที่ประชาชนเนี่ยจะต้องได้รับการคุ้มครองนะคะจากใครล่ะลูก จาก
จากตำรวจ
รัฐ
อ่ะ
จากรัฐนะคะหน่วยงานต่างๆของรัฐนะหน่วยงานต่างๆในสังคมนะลูก ต่อมาหลักภราดรภาพภราดรภาพคืออะไรภราดรภาพก็คือความสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องความห่วงใยเอื้ออารีเอื้ออาทรความมีน้ำใจพึ่งพาอาศัยกันนะคะอันนี้เขาเรียกว่าภราดรภาพต่อมาหลักกฎหมายหรือนิติธรรม อันนี้คือเรื่องของความยุติธรรม นะคะในเรื่องของกฎหมายต้องบังคับใช้ให้เท่าเทียมกันนะแล้วก็ข้อที่6คือหลักการใช้เหตุผลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นหมดแหละลูกแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีเหตุผลในการตัดสินใจนะคะไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวของตัวเองหรือไม่ใช้ความคิดของตัวเองเพียงอย่างเดียวนะ และอันสุดท้ายก็คือหลักเสียงข้างมาก นะเราจะต้องยึดเสียงข้างมากเป็นหลักนะลูกเพื่อที่ว่า เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหลากหลายเหตุผลในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะอันนี้เราก็จะยึดหลักของเสียงข้างมาก ความสำคัญต่อมาการเลือกตั้ง การเลือกตั้งจะเลือกตั้งได้เมื่อไหร่ลูกการเลือกตั้งเนี่ยจะเลือกตั้ง เมื่
ไม่รู้
อเราเนี่ยอายุครบ18ปีบริบูรณ์และเดี๋ยวจะมีข้อกำหนดอีกหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมาต่อกันการเลือกตั้งคืออะไรการเลือกตั้งก็คือการที่เราหาบุคคลเนี่ยไปเป็นตัวแทนของเรานะคะเราก็จะทำการลงคะแนนเดี๋ยวพอหนูมีสิทธิ์เลือกตั้งเนาะเราก็จะไปทำการลงคะแนนเพื่อจะเลือกคนที่เราต้องการนะให้ไปทำหน้าที่แทนเราให้ไปออกกฎหมายแทนเรานะคะทีนี้ บางครั้งคนที่เราเลือก อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้เพราะอะไรลูก เพราะอะไรคะเช่นสมมุติเนี่ยหนูบอกอ้าวหนูกาเบอร์หนึ่งไปทำไมเบอร์หนึ่งไม่ได้ล่ะ เพราะอะไรคะ
ว่ามันไม่เท่า
ว่าคนเลือกไม่เหมือนกัน
เพราะว่าแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกันแล้วเราต้องยอมรับอะไรคะ เสียง
เออ
ยอมรับ
อะไร เสียง
เออ
ข้างมาก ใช่ไหมถ้าสมมุติมีคนที่เขาเลือก นะเบอร์สองมากกว่าเบอร์สองเขาชนะเราก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าเราจะเลือกเบอร์หนึ่งไปอันนี้สมมุตินะเป็นเหตุการณ์สมมุตินั่นหมายถึงการใช้หลักประชาธิปไตยก็คือหลักของเสียงข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งในการสรรหาผู้แทนอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมคนที่เราเลือกหรือว่าคนที่บ้านเราเลือกทำไมคนเนี้ยถึงไม่ได้กลายเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เลือกแค่คนเดียวบ้านเดียวใช่ไหมก็ยังมีคนอื่นบ้านอื่นที่เขาลงคะแนนด้วยเช่นกัน ทำไมต้องเลือกตั้งล่ะลูกเพราะฉะนั้นทำไมต้องเลือก
เออ
เราทุกคนสามารถเข้าไปบริหารพร้อมกันทุกคนเลยได้ไหมลูกไปบริหารประเทศไปดูแลประเทศพร้อมกันทุกคนเลยเข้าไปเลย70
ไม่ได้
ล้านคนเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
มันก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าเลือกผู้แทนนะคะเพื่อที่จะเข้าไปทำการบริหารแทนเรา ดังนั้นการเลือกผู้แทนสำคัญไหมลูก สำคัญไหมการเลือกตั้งสำคัญไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญสิเพราะคนที่เขาจะได้เข้าไปทำงานน่ะตรงนั้นน่ะเขาเป็นตัวแทนของเรานะถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาไปคดโกงเขาไปโกงกิน
คัญค่ะ
แล้วคุณภาพชีวิตของเราจะดีไหมลูกถ้าสมมุติเราเลือกผู้แทนที่โกงไปอ่ะ
ไม่ดี
คุณภาพชีวิตเราจะดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีอะสิเพราะว่าเขาโกงไปหมดแล้วอะแล้วเขาจะเอาอะไรมาให้เราถูกไหมเขาจะมาพัฒนาอะไรให้เราเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่เราจะต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเนี่ยคนละหนึ่งเสียงอะให้มีประโยชน์นะคะอ่ะต่อมาการเลือกตั้งสำคัญก็เพราะว่าเราเนี่ยได้แสดงออกในเรื่องของการใช้อำนาจอธิปไตยของเรานะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราที่เข้าไปเลือก
ไม่ดี
การเลือกตั้งมีกี่ประเภทนะคะการเลือกตั้งก็จะมีอยู่2ประเภทประเภทที่1เราจะเรียกว่าการเลือกตั้งระดับชาตินะการเลือกตั้งอันนี้จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะคะเพื่อให้เขาเข้าไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมายนะส่วนอันที่2จะเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนะ อย่างเช่นเนี่ย เห็นหมู่5เราไหมกำลังมีแผ่นป้ายหาเสียงเต็มไปหมดเลยนะเป็นการเลือกตั้งนายกอบต.แล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนสมาชิกสภาของอบต.
รู้สึกไป
นะคะอันเนี้ยเป็นการเลือกตั้งระดับชาติหรือท้องถิ่น เนี่ยที่เขากำลังจะเลือกเนี่ยถูกต้องลูกเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเพราะว่าเข้าไปเป็นผู้บริหารเป็นสมาชิกของสภาท้องถิ่นนะคะ
ท้องถิ่น
การเลือกตั้งมี2ประเภทนะเลือกตั้งระดับชาติกับเลือกตั้งท้องถิ่นนะการเลือกตั้งสำคัญนะลูก ต่อมาแล้วเมื่อไหร่ล่ะลูกที่เราจะได้เลือกตั้ง 1หนูจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ก็คือเมื่อหนูอายุครบ18ปี แล้วก็มีทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ในเขตที่จะเลือกตั้งนะต้องไม่น้อยกว่า90วันด้วยแล้วหนูก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเสร็จแล้วพอเราได้เลือกตั้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างลูก1นะคะก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหนูจะต้องติดตามข่าวสารเฮ้ยว่ามีใครลงบ้างใครลงเลือกตั้งในครั้งนี้บ้างมีกี่เบอร์มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องฟังเขาหาเสียงว่าอ่ะเขานำเสนอนโยบายอะไรที่จะมาพัฒนาบ้านเมือง ทีนี้แหละ ถ้าเกิดมีการให้เงินล่ะลูกทำยังไง ถ้ามีการให้เงินบอกอ้าวเธอเลือกเราสิเบอร์เนี้ยเดี๋ยวเราให้เงินนะ ทำยังไงดีเรา
เอาเงินก่อน
โอ้โหเราก็ต้องคิดและถ้าเกิดเขาเอาเงินมาให้เราเพื่อที่จะซื้อเสียงเราไปลงเลือกตั้งเขาเนี่ยต่อไป
แล้วดูก่อน
เขาจะมาพัฒนาบ้านเมืองเราไหม เราต้องคิดย้อนกลับไปนะลูกว่าถ้าเกิดเขาทำแบบเนี้ยการเอาเงินมามอบให้เนี่ยเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีลูก
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขาเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งที่ไม่ดี ต่อไปล่ะการกระทำต่อไปของเขาล่ะมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนต้อง
มันก็จะแย่
คิด ถูกต้องถ้าเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่ดีเราต้องคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะลูกต่อมาข้อ4วางตัวให้เป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งเนี่ยหนูต้องไปตรวจสอบด้วยนะว่าชื่อเราอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งไหนเพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจสอบเดี๋ยวเราไปแล้วผิดหน่วยเลือกตั้งเขาก็ไม่ได้ให้เราลงคะแนนอีก ต่อมาขั้นตอนที่6นะอันนี้จะเป็นขั้นตอนในวันเลือกตั้งและสมมุติว่าถ้าหนูไปเลือกตั้งหนูควรจะเตรียมอะไรไปลูก เตรียมบัตรอะไรไป บัตรอะไรที่สำคัญมากเลยถูกต้องบัตรเนี้ยสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนเริ่มโตแล้วนะหนูจะต้องรู้ว่าบัตรประชาชนเนี่ยสำคัญมากเลยหนูจะเอาไปฝากไว้ให้เพื่อนได้ไหม
ประชาชน ประชาชน ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่มา
อันนี้เนี่ยหนูจะต้องเก็บเอาไว้หรือว่าถ้าตอนนี้หนูกลัวหายหนูฝากผู้ปกครองไว้อะได้อยู่แต่เมื่อหนูโตขึ้นนะหนูจะต้องรู้นะว่าบัตรประชาชนของหนูเนี่ยสำคัญมากๆเลยอะพอถึงวันเลือกตั้งหนูก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยแล้วก็ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นะคะพอเลือกตั้งเสร็จแล้วนะ เมื่อหลังเลือกตั้งล่ะเราจะทำยังไงลูก ปล่อยไปเลยไหมใครได้เบอร์อะไรได้ก็ไม่สนใจแบบนั้นไหมลูก ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเราทำอะไรล่ะลูกหลังเลือกตั้งอ่ะ เราจะทำอะไรดี เรากาเบอร์เนี้ยไปแล้วเราก็ต้องติดตามดูซิว่าเบอร์ที่เรากาหรือว่าเราเลือกเขาไปเนี่ยเขาได้หรือเปล่าแล้วถ้าเขาไม่ได้ใครเป็นคนได้ หลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าคนที่เขาได้อะเขาพัฒนาประเทศเขาเข้าไปมีส่วนร่วมไหมแบบนี้นะคะ
คุณแม่ครับ
ว่าไงรัตนา
ผมขอออกก่อนครับไม่ได้ยินครับ
ครับแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะลูก
ไม่ได้ยินนะ เมื่อกี้ครูพูดได้ไง
แก้มได้ยินใช่ไหมลูก ได้ยินนะ ต่อมา อีกหนึ่งเรื่องสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนาะ เมื่อก่อนนะที่เราคุยกันไปข้างต้นคือก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยเราปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันนี้ระบอบเนี้ยใครมีสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศลูกก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะ ใครมีสิทธิ์ขาด
เบอร์หดก็เห็น
พระมหากษัตริย์นะมีสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศแต่พอเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะทรงมีหน้าที่เป็นประมุขของประเทศนะคะมาดูสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยของเรานะตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เอาไว้นะคะในเรื่องที่หนึ่งก็คือพระองค์เนี่ยหรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ในฐานะที่เป็นที่สักการะนะคะแล้วก็เป็นประมุขของประเทศแล้วก็จะใช้อำนาจเนี่ยผ่านนะคะอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนะไม่ได้มีสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นพุทธมามกะแล้วก็เป็นอัครศาสนูปถัมภกนะคะแล้วก็อุปถัมภ์ศาสนาอื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธอย่างเดียว ความสำคัญของพระมหากษัตริย์นะในสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยมีความสำคัญมากนะลูกในส่วนของการที่เป็นศูนย์รวมจิตใจนะอย่างหนึ่งแล้วก็พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์เนี่ยที่ดูแลปวงชนชาวไทยมาเป็นระยะเวลานานอย่างรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยปัจจุบันก็มีอายุ239ปีและพระมหากษัตริย์10พระองค์ท่านก็มีคุณอุปการต่างๆที่ดูแลปวงชนชาวไทยมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำบัดทุกข์ดูแลสุขให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดูแลศาสนาดูแลส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเรื่องของการศึกษาความมั่นคงในประเทศแล้วก็ท่านก็มีการไปผูกมิตรสัมพันธไมตรีกับชาติอื่นๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสำคัญของพระมหากษัตริย์นะคะในสังคมไทยปัจจุบันเราอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ลูก
การที่10
รัชกาลที่10พระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะอันนี้ก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะคะ เรียบร้อย วันนี้เราเรียนไป2เรื่อง เรื่องที่1คือเรื่องอะไรคะ เรื่องระบอบการปกครองแบบ ประชาธิปไตย ส่วนเรื่องที่2ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะคะอ้าวเรามาทำแบบฝึกหัดกัน
ที่เน็ตเลยไม่
จ้าไม่เป็นไรลูกอ่ะ มาช่วยกันดูนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศถูกหรือผิด
ถูก
ถูกหรือผิดลูกถูกต้อง
ถูก ถูกครับ
ถูก
เราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป
ถูก
ข้อที่ 2
อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ฟังเลยนะเนี่ย
ข้อที่2รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศถูกหรือผิดลูก
ถูกครับ
ถูก
ถูกต้องโอ้เก่งมากค่ะเก่งมากเราก็ใส่เครื่องหมายถูก
ถูก ถูก
ถูกครับ
ข้อที่3 A บังคับให้เพื่อนเลือกตนเองเป็นหัวหน้าห้องถือว่าแสดงความเป็นประชาธิปไตย
ผิดครับ ผิดนะ
ผิด
บังคับคนอื่นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้
ไม่ต้อง
ผิด ไม่ต้องใส่อะไรข้อ4อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ถูกครับ
ถูกต้อง
ถูก
ถูก
ข้อที่5ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์ถูกหรือผิด
ถูกครับ ถูก ถูก
ถูก
ถูกโอเค
ถูก
เยี่ยมมากเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ ในแบบฝึกหัดที่คุณครูส่งลงไปไว้ในกลุ่มเนาะแล้วหนูก็ทำแบบฝึกหัดถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มได้เลยนะคะ